สำหรับจุดซ่อนเร้นแล้วการล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอนะคะ ยิ่งเป็นแม่ตั้งครรภ์หรือแม่หลังคลอดยิ่งควรหาผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดน้องสาวมาใช้เลย เพราะฮอร์โมนเราเปลี่ยนแปลงนะคะทำให้เกิดตกขาวคันมีกลิ่นนู่นนี่นั่น แต่จะใช้อะไรก็ต้องมั่นใจนะคะว่าอ่อนโยนจริงๆ ซอสเลือกใช้เป็น Naive Gentle Feminine Cleansing Wash ขวดสีชมพูนะคะ เป็นสูตรอ่อนโยนสำหรับแม่ตั้งครรภ์และแม่หลังคลอดโดยเฉพาะเลย คงความสมดุลช่องคลอดด้วย พี เอช สามจุดห้า ที่เหมาะสมนะคะ ลดการสะสมของเชื้อราและแบคทีเรียอ่อนโยนไม่ก่อให้เกิดการแพ้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ รับรองว่าปลอดภัยไม่มีส่วนผสมของ เอส แอล เอส สเตียรอยด์แอลกอฮอล์และพาราเบน สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ คิดค้นและพัฒนาสูตรโดยสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการวิจัยและพัฒนาสูตรจากโรงงานมาตรฐาน Asian จี เอ็ม พี ส่วนผสมนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ จะช่วยลดอาการตกขาว ลดอาการอักเสบ ลดอาการคันและระคายเคืองได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วที่ชอบคือกลิ่นหอมหวานอ่อนโยนมาก กลิ่นจะเป็นแบบแป้งเด็กนะคะ หอมอ่อนๆละมุนละมุนชอบสุดๆเลยนะคะ ช่วงเป็นประจำเดือนคือดับกลิ่นได้ดีเลย แนะนำเลยค่ะแม่ๆ Naive Gentle Feminine Cleansing Wash มีให้เลือกถึงสองสูตรเลยนะคะ สีฟ้าสำหรับสาวๆทุกเพศทุกวัยนะคะ และสีชมพูสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์และแม่หลังคลอด รับรองถูกใจสาวๆทุกคนแน่นอนค่ะซอสปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ กดเลยค่ะแม่ๆ